สิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีขนาดใหญ่โตมหึมามาก มีความสูงพอๆกับ Breaking News มีสี่หัว และวันนี้เรามาพบกับ TreeHead ยักษ์สี่หัว นั่งเล่าเรื่อง ในวันที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบ เทรเวอร์ เฮนเดอร์สันได้โพสต์ภาพสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่มหึมา และเขาก็ได้เขียนใต้ภาพเอาไว้ว่า มันนั้นเงียบจนน่าแปลกใจ ไม่ว่ามันจะเคลื่อนไหวขยับตัวอย่างไร เงาของมันที่ตกกระทบกับพระอาทิตย์นั้น มนุษย์ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ และเสียงของการเคลื่อนไหวของมันก็จะไม่มีใครได้ยิน ชื่อของมันนั้นมีชื่อว่า TreeHead หลังจากเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันได้โพสต์ทวิตดังกล่าว ทำให้แฟนคลับของเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันหลายๆคนตกใจและก็กลัวกับสิ่งที่เทรเวอร์ เฮนเดอร์สันได้ถ่ายภาพเอาไว้ ลักษณะของมันในภาพนั้นดูเหมือนกับมนุษย์ที่มีลำตัวขนาดใหญ่ มีแขน มีขา แต่สิ่งที่แปลกไปมากกว่านั้น ก็คือหัวของมันหรือศีรษะของมันมีถึงสี่หัว และเราสังเกตเห็นได้เลยว่ามันนั้นมีดวงตาถึงแปดดวง และดูเหมือนบนหัวของมันจะมีอะไรคล้ายๆเส้นผม หรืออะไรบางอย่างด้วย ที่งอกออกมาทำให้เราได้เห็นได้อย่างชัดเจน และจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถืออย่าง Trevor Henderson Impression Fandom dot com เขาได้บอกเอาไว้ว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้นั้นมันโป๊เปลือยไม่ใส่เสื้อผ้า และมันมีเพศเป็นเพศหญิง ลำตัวของมันจะมีผิวพรรณที่ใส แต่เป็นสีขาว และมีน้ำหนักอาจจะถึง หนึ่งพัน กิโลเลยก็เป็นได้ ส่วนสูงของมันเขาได้บอกเอาไว้ว่าอาจจะมีความสูงพอๆกับ Breaking News เปรตดำเลยทีเดียว ซึ่ง Breaking News ผมเคยได้ทำคลิปวิดีโอไว้แล้ว ถ้าใครอยากจะดูก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ และเขาก็ยังบอกเสริมไว้อีกไว้ว่า ภาพนี้ถ่ายได้ในปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปีนี้นี่เองนะครับ และถ้าเราเลื่อนไปใต้คอมเมนต์ top comment สุดของเว็บไซต์ Trevor Henderson Impression Fandom dot com เราจะพบเห็นได้ว่ามีคนได้โพสต์ภาพสิ่งมีชีวิตประหลาดคล้ายกับ TreeHead ไว้ที่คอมเมนต์ แต่รูปร่างของมันดูเหมือนกัน แต่เราสังเกตเห็นได้ง่ายกว่าเดิม นั่นก็คือมืออันขนาดมหึมาของมันนั่นเอง ซึ่งมือและแขนของมันถ้าปล่อยตามปกติก็น่าจะลากพื้นเลยทีเดียว นิ้วมือของมันมีความยาวมาก ถ้าเทียบกับเสา โทรเลขหรือเสาสัญญาณโทรศัพท์ที่เราเห็นได้ในภาพก็พอๆกับเสาสัญญาณเลยทีเดียวนะครับนี่แค่นิ้วมือของมันนะครับมีความใหญ่เท่าเสาโทรศัพท์เลยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ขนาดนี้สามารถอยู่บนโลกมนุษย์โดยที่พวกเราไม่รู้ได้เลยว่ามันมีตัวตนจริงๆหรือไม่แน่นอนครับว่าสองภาพนี้มีลักษณะเป็นตัวประหลาดในแนวทางเดียวกัน ก็ทำให้มีแฟนคลับหรือว่าคนที่เข้ามาชมเว็บไซต์นี้หลายคนสามารถ คิดอะไรขึ้นมาได้เพราะว่าในปี หนึ่งหกเจ็ดสาม หรือราวๆ สามร้อยห้าสิบ ปีก่อนมีเรื่องราวของยักษ์ แคปแอนดีว่าปรากฏในเอกสารบันทึกของสหรัฐและอังกฤษในบันทึกก็ได้เขียนเอาไว้ว่าได้พบเห็นมนุษย์ขนาดยักษ์ที่มีความสูงราวๆ สามจุดหก เมตรและมีหัวสองหัว และยังบันทึกเพิ่มเติมมาไว้ว่ามันนั้นเกิดขึ้นที่ถิ่นในป่าลึกแห่งหนึ่งในประเทศอาร์เจนตินาก่อนที่มันจะถูกชาวสเปนที่แล่นเรือผ่านไปผ่านมาจับกุมเอาไว้ได้ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนั้นก็เกิดเมื่อ สามร้อยห้าสิบ ปีก่อนถ้านับเป็นเวลาจริงๆมันก็ยังไม่นานมากขนาดนั้นนะครับ ถ้าเอาเรื่องราวในปี หนึ่งหกเจ็ดสาม มาผูกมัดและก็เอามารวมกันเพื่อจะวิเคราะห์มันก็ไม่ผิดเลยนะครับเพราะว่าเรื่องราวของทั้งคู่มันเหมือนกันเลยแต่เพียงที่มันแตกต่างกันตรงที่ว่าเมื่อ สามร้อยห้าสิบ ปีก่อนได้มีบันทึกเจอยักษ์ก็จริงแต่มันเป็นยักษ์ที่มีความสูงเพียง สามจุดหก เมตรเท่านั้นแต่ในภาพที่เทรเวอร์เฮนเดอร์สันได้ถ่ายเอาไว้ผมว่ามันน่าจะมีความสูงมากกว่านั้นพอสมควรเลยนะครับ และหัวของมันก็ยังมีถึงสี่หัวซึ่งเมื่อ สามร้อยห้าสิบ ปีก่อนที่ถูกบันทึกไว้เขาบอกว่ามันมีเพียงแค่สองหัวเท่านั้นทฤษฎีนี้เลยอาจจะตกไปก่อนนะครับ แต่ตอนที่ชาวเน็ตกำลังวิเคราะห์กันอย่างสนุกปากก็มีชายคนหนึ่งนะครับได้ทิ้งปริศนาเอาไว้ก่อนที่เขาจะหายไปในกลีบเมฆเขาพิมพ์เอาไว้ว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันจำปลอมตัวเป็นต้นไม้ และเมื่อมันหิวเมื่อไหร่ทุกๆหมื่นปีมันก็จะแปลงร่างกลายเป็นยักษ์สี่หัวเพื่อที่จะออกมากินอะไรบางอย่างก่อนที่มันจะกลับไปจำศีลโดยกลายเป็นต้นไม้อีกครั้งหนึ่งซึ่งคำพูดของชายคนนั้นก็น่าเชื่อถือยิ่งขึ้นเมื่อเทรเวอร์เฮนเดอร์สันได้ตั้งชื่อสิ่งมีชีวิตตัวนี้เอาไว้ว่า TreeHead TreeHead ในที่นี้ไม่ใช่แปลว่าสามหัวนะครับ Tree ที่แปลว่าต้นไม้ ทำให้เรื่องราวเรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ยังค้างคาอยู่ ก่อนที่ชายคนนั้นจะไม่มีการมาตอบทวิตอีกเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ผมลองเอามาคิด และลองให้ท่านผู้ชมช่วยกันคิดดูว่าถ้ามันเป็นจริงเหมือนที่ชายคนนั้นพูด มันจะน่ากลัวขนาดไหน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนี้อย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผม ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ และคลิปวิดีโอหน้าอยากให้นั่งเล่าเรื่องทำคลิปวิดีโออะไรอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกผม ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ